วิธีการสังเกต mindset ของเรานะคะ ว่าเราเป็นคนที่มี mindset ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน mindset ก็คือกรอบความคิด ถ้าเกิดว่าเรามีกรอบความคิดที่ดี ก็จะแสดงพฤติกรรมที่ดีออกมา มีทั้งหมด 7 ข้อ มาสำรวจตัวเองกันค่ะ 1. ไม่อยากรู้เรื่องคนอื่น ยายนั่นเลิกกับแฟนแล้วเหรอ ก็เรื่องของเขาปะ ตัวแกยังไม่มีปัญญาหาแฟนเลย ยังไปนั่งสนใจเรื่องชาวบ้านอีก ไปแล้วขี้เกียจฟังไปจับเขียดดีกว่า 2. ไม่ตัดสินใคร แกดูนางนั่นสิ ชอบอวดรวยคิดว่าตัวเองสวยมั้ง ใส่รองเท้าข้างหนึ่งแดงข้างหนึ่งฟ้า สภาพ 3. ไม่พูดทำร้ายใคร รู้เลย กลิ่นตดแกใช่ไหม ไม่ได้ตด ไม่ได้ตดจริงเหรอ อ๋อกลิ่นปากฉันเอง 4. ให้กำลังใจมากกว่าการเหยียบย่ำแกถึงแม้ว่าตอนนี้แกจะอายุ 35 เดินทางมาครึ่งชีวิตแล้ว แล้วแกก็ไม่มีแฟน สภาพก็คืออะไร โสดพูดคนเดียว แต่อย่างน้อยแกก็จนนะเว้ย 5. ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นแกฉันยินดีด้วยนะที่แกได้แต่งงานมีผัวสักทีอะอะฉันใส่ซองให้เลย รองานแต่งเลย แต่ไปเท่านี้ก่อนนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ ต้องเข้าใจนะ 6. มีความสุขง่ายๆด้วยตัวเอง The money the money ข้อสุดท้ายใครอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุข ฉันมีความสุขมากเลยนะที่อยู่กับแก ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ไม่เป็นไรเว้ย อย่างน้อยแล้วเธอก็เป็นเพื่อนแท้ของเราเว้ย เราจะอยู่กับเธอตลอดไปเว้ย ได้กี่ข้อเม้นมา